ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก MottoCreator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะ ถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองคือหนึ่งกองที่หนึ่งสีม่วงพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีเหลืองหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีแดงหลวงพ่อทันใจอยากให้ทำสมาธิดีๆแล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกันหรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกันเพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือเขารักเราไหมเออเราในที่นี้หมายถึงคุณนะครับเขารักคุณไหมนั่นแหละนะครับเขารักเราไหมคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ สี่เหรียญ Four of Pentacles เอ่อ สิบไม้เท้า Ten of Wands The High Priestess ราชินีพระจันทร์ผู้ทรงเสน่ห์โอ้โหหกดาบ Six of Swords แล้วก็ The Sun มาพอจะคาดเดาได้แล้วนะเห็น The Sun มาขนาดนี้มีข่าวดีแน่นอนเพียงแต่ว่า ต้องแนะนำกันตรงๆนิดหน่อยดังนี้นะ อืมมันเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่ว่าตอนนี้จะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่คุณกองที่หนึ่งไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ เอ่อ ต่างคนต่างมีประเด็นเอออย่างน้อยๆก็เคยผิดหวังมาหรือเคยเกิดเหตุการณ์ใดๆในชีวิตมาทำให้รู้สึกไม่ค่อยจะโอเคกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่เป็นคนที่ปกป้องตัวเองกำแพงสูงรักตัวเองมากกอดตัวเองแน่นและไม่ค่อยเปิดใจง่ายๆตรงไม่ตรงลองดูนะครับถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้พลังงานนี้สามารถเป็นได้ทั้งฝั่งคุณและเขาเพราะเป็นพลังงานรวมเออการรักตัวเองกอดตัวเองแน่นกอดตัวเองมากแบบนี้ไม่ไว้ใจใครง่ายๆและตั้งกำแพงสูงเกิดขึ้นได้ทั้งฝั่งคุณและเขา ทั้งฝั่งคุณและเขามีโอกาสที่จะเจองานหนักเจอภาระหนักในความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาทำให้เกิดความฝังใจดังกล่าวหรือทำให้เกิดความระแวงระวังระมัดระวังตัวมากกว่าปกติมากมากๆแบบว่าระวังมากเกินไปจนบางทีกลายเป็นคนปิดตัวเองได้เลยอ่าอันนี้คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองก็ตีความได้อีกว่าคุณทั้งคู่ต่างคนต่างมีภาระหนักจนไม่มีเวลามาคิดเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับให้มองในสองความหมายแล้วก็ เอาจริงทั้งคุณและเขาต่างก็มีเสน่ห์เออมีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกันสูงใช้ได้เลยใบนี้ออกมาต้องตีความว่ามีเสน่ห์แม้ในบางหัวข้อบางตำราจะแทงไปว่าเป็นเมียน้อยเป็นไพ่เมียเก็บมันก็ถูกบ้างในบางบริบทแต่บริบทนี้คำถามที่ว่าเขารักเราไหมเขารักคุณไหมเนี่ยใบนี้ออกมาต้องทายในแง่เสน่ห์เออความมีเสน่ห์น่าค้นหาความลึกลับและแม้แต่กระทั่งบางคู่สามารถเป็นคู่จิ้นคู่บัดดี้กันได้คู่พิศวาสกันก็ยังได้เลยเออแม้จะไม่ใช่คู่รักใบหนึ่งตีความได้หลายอย่างแต่อันนี้เราตีความไปในเรื่องเสน่ห์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูว่าคุณทั้งสองจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเออ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าไม่อยู่ต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองก็ต่างประเทศไปเลยไม่ว่าจะด้วยพื้นเพเดิมหรือว่าการเดินทางไปทำงานเดินทางไปศึกษาต่อใดๆก็แล้วแต่มีเหตุให้ต้องห่างกันณช่วงเวลานี้คุณสองคนไม่ได้เจอกันง่ายๆแต่โชคดีอย่างหนึ่งนะที่ว่าไอ้ทุกสิ่งที่หลอมรวมเป็นตัวคุณที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้คุณต่างมองเห็นข้อดีซึ่งกันและกันการที่ต่างคนต่างไม่รีบเข้าหากันเกินไปเนี่ยผมนับเป็นข้อดีและมันก็กลายเป็นข้อดีที่ทำให้คุณมีสติตรึกตรอง เขารักเราไหมเขารักคุณไหม คุณก็รักเขาเขาก็รักคุณ อนาคตสดใสแน่นอนเดี๋ยวซันมาการันตีได้เลยกับพลังงานนี้ไพ่กองนี้คลิปคลิปนี้ณเวลานี้นะครับส่วนจะเกิดขึ้นจริงมากน้อยแค่ไหนรวดเร็วทันใจหรือไม่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละท่านด้วยคำทำนายดีก็รับไว้เป็นแนวทางเอออย่าเพิ่งดีใจเกินไปรอดูเหตุการณ์จริงประกอบแต่แนวโน้มของคำทำนายกองนี้แนวโน้มดีเขารักคุณไหมเขารักคุณแน่นอนและคุณก็รักเขาต่างคนต่างรักกันเพียงแต่ว่า ต่างคนต่างก็ยังมีภาระของตัวเองณปัจจุบันหรือแม้แต่ภาระใจเก่าๆที่ทำให้เกิดความไม่กล้าเปิดใจให้ความรักใดๆเออคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่กองนี้คือลองเปิดใจดูนะครับระยะทางไม่ใช่ปัญหาอืมถึงมันจะทำให้เจอกันยากหรือคลาดกันไปคลาดกันมาแต่โชคชะตาจะนำพาคุณมาพบเจอกันสักวันแน่นอนดูพลังงานแล้วกองนี้ เสน่ห์ของคุณทั้งคู่จะดึงดูดคุณเข้ามาหากันอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะครับตามแรงบุญวาสนาถ้าใครอยากลองอธิษฐานขอความรักลองอธิษฐานสั้นๆง่ายๆก็ได้เอาแค่ว่าขอให้ได้เจอคนที่คู่ควรใครไม่คู่ควรพ้นไปแค่นี้พอไม่ต้องขอเยอะเออแล้วเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเองนะ รวมถึงคนที่คู่ควรอื่นๆด้วยคนเราสามารถเจอคู่ได้หลายคนต่างกรรมต่างวาระเพื่อให้เกิดการเลือกการพิจารณาแบบนี้อย่าไปปักใจกับใครคนใดคนหนึ่งคนเดียวเออแต่อย่างน้อยๆคำทำนายกองนี้แนวโน้มดีมีแนวโน้มสมหวังเพราะฉะนั้นกับคนคนนี้บอกในเบื้องต้นว่าคบได้ไม่มีปัญหาไม่มีอันตรายเขามีความรักคุณอยู่มากพอสมควรเลยสามารถพัฒนาเป็นคู่รักในอนาคตได้แน่นอนหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าคลาดกันจริงๆนะสมมุติว่าถ้าคลาดกันจริงๆแล้วเนี่ยมิตรภาพที่ดีก็จะยังคงอยู่ยืนยาวแน่นอนสำหรับคู่ของคุณคนนี้นะครับคุณกองที่หนึ่งประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อเขารักเราไหมเออเราในที่นี้หมายถึงคุณนะครับเขารักคุณไหมนั่นแหละนะคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ ห้าเหรียญ Five of Pentacles โอ้โห มีใครเสียใจหรือเปล่าอ๋อเจ็ดดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ดาบมาบอกบางอย่างเท่านั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ห้าไม้เท้า Five of Wands โอ้ The Hangman ใช้เวลาเยอะหน่อย แต่ว่าดีครับผลสรุปดีสิบถ้วย สบายใจได้กองสองนี้ เขารักเราไหม เขารักคุณไหมนั่นแหละนะ คุณกองที่สองมาดูกันนะ พลังงานไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ เพราะไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ มาดูกัน เออ พลังงานกองสองนี้บ่งบอกถึง ความผิดหวังเสียใจในอดีต อืม การมีปัญหาใดๆ การที่มีชีวิตไม่สงบสุขไม่สมหวังแม้แต่การผิดหวังอย่างแรงมาเป็นได้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา เออ ผิดหวังอะไรมาสักอย่าง ความรักก็ได้ชีวิตส่วนตัวก็ได้ อันนี้ตีรวมไปก่อนนะครับ โชคดีที่ตอนเนี้ยทั้งคุณและเขา ถอยห่างออกมาจากความเศร้านั้นได้แล้ว เออ ใบนี้บอกชัดว่าคุณและเขาต่างคลายเศร้าได้แล้ว ถ้าต่างคนต่างมีปัญหา ตรงไม่ตรงลองดูนะครับ ถ้ารู้สึกไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ แต่ไพ่มาอย่างนี้ผมต้องอ่านไปตามนี้นะครับ ทั้งคุณและเขาณปัจจุบันต่างคนต่างถอยออกมาจากอดีตอันขมขื่นอดีตอันแสนเศร้าได้แล้ว เรียกว่าชีวิตจิตใจเริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังไม่วายที่จะ ตกอยู่ในวงล้อมของการแข่งขันบ้าง ไม่ว่าต้องไปแย่งกับเขาหรือมีเขาอยากจะมาแย่งคุณก็ได้ พลังงานสลับกันได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนอยากเข้าหาเยอะ มีการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นเอออยากครอบครองหัวใจกันแบบนี้ เรียกว่ามีคนอยากได้คุณเยอะ มีคนอยากได้เขาเยอะแบบนี้ เออ แล้วมันก็ไม่ลงตัวสักที ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันดูเหมือนจะยืดยาวนานมานะ เออ ยืดเยื้อมานาน ใบนี้ออกมาผมทายว่าคุณรู้จักกันนานพอสมควรแล้ว แต่ความสัมพันธ์ไม่ไปไหนสักที เออ คบกันก็นานนาน แต่ความสัมพันธ์ไม่ไปไหนสักที เผลอๆจะคิดเอาเองว่าถดถอยหรือเปล่าด้วยซ้ำ ความรักลดลงหรือเปล่าด้วยซ้ำ จึงเกิดคำถามวันนี้ขึ้นมาไงว่าเขารักเราไหม เขารักคุณไหม บอกเลยว่ารักอยู่ยังรักอยู่ เขารักคุณเหมือนคนในครอบครัวเลย เออ มีความรู้สึกคุ้นเคยกัน ถูกชะตากันตั้งแต่แรกพบแรกเห็น แล้วก็จากที่คบหากันมาไม่ว่าจะในสถานะอะไร เขามองคุณเหมือนคนในครอบครัว เออ นี่คือเบื้องต้น ส่วนท่านที่คบหากันแล้วถึงขั้นแต่งงานอยู่เป็นครอบครัวแล้ว บางคนอาจจะมีความเหินห่างเกิดขึ้นในใจทำให้เกิดคำถามว่าเขายังรักเราไหม บอกเลยว่าเขายังรักคุณดีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณคนโสด คุณที่เพิ่งจีบกัน หรือเป็นแฟนกันใหม่ๆ หรืออยู่กินกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้ว ใบนี้ออกมายืนยันได้เลยว่าเขารักคุณมาก เออ รักคุณในฐานะสมาชิกครอบครัวเลย ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่ หรือจะเพิ่งคบกันก็แล้วแต่ ถ้าเพิ่งคบกันเพิ่งเจอกันแปลว่ามีความคุ้นเคยกันดีมากเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันเลย เออ แม้จะต่างคนต่างมา แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วก็แปลว่าสถานะครอบครัวคุณยังแข็งแรงดี ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณแน่นอนคุณกองที่สองกองนี้ทายง่ายมากเพียงแต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องเสน่ห์ของแต่ละคนนะแต่ละฝั่งนะแล้วก็ถ้ามีใครเข้ามาอยากแข่งขันในความรักนี้ มีบุคคลที่สาม สี่ ห้าอยากจะเข้ามาวุ่นวายขอให้คุณและเขาช่วยกันประคองกันไปดีๆเอออย่าไปหวั่นไหวกับใคร อดีตของคุณคุณจำอดีตเป็นบทเรียนก็ได้ คุณเคยเสียใจเศร้าโศกผิดหวังอะไรมาคุณจำเป็นบทเรียนว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก ประคองตัวเองดีๆ อุตส่าห์พ้นจากความเศร้าในอดีตออกมาได้แล้ว มาเจอกันณปัจจุบันได้แล้ว ถ้ามีคนอื่นอยากมาแทรก อยากมาก่อกวน อยากมาป่วน อย่าไปรับเข้ามา ใจแข็งเข้าไว้ คุณก็ใจแข็งเขาก็ใจแข็งจะไปได้รอด แม้บางทีมันจะใช้เวลายาวนาน หรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้าสักที แต่บอกเลยว่าเขารักคุณ คุณก็รักเขาและเขาก็รักคุณ เออ รักกันเหมือนคนในครอบครัวประดุจคนในครอบครัวเลย และบางท่านบางคู่ที่มาดูคลิปนี้อาจจะอยู่กันในฐานะครอบครัวด้วยกันแล้วก็ได้ เออ แต่อาจจะมีความห่างเหินทางใจหรือทางกาย หรือมีความห่างเหินทางอื่นๆเข้ามาแทรกทำให้คิดเอาเองกังวลไปเองว่าเออเขารักฉันน้อยลงไหมไม่เลยนะครับ ยืนยันว่าเขายังรักคุณดีนะครับเขารักคุณคุณกองที่สองประมาณนี้สบายใจได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อเขารักเราไหมเออคำว่าเราในที่นี้หมายถึงคุณนั่นแหละครับอ่าเขารักคุณไหมนั่นแหละนะคุณกองที่สามคุณได้ไพ่โอ้โหสามดาบ ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ Three of Swords เอ่อ The Magician มันจะดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวผมบอกให้ หกไม้เท้า Six of Wands กลัวอะไรแล้วนี่ไงมีสี่ไม้เท้า Four of Wands แถมมี The World คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่ สามดาบบ่งบอกถึงความผิดหวังเสียใจในอดีตรักสามเศร้าเราสามคนสี่ห้าคนก็ได้ความชุลมุนในความสัมพันธ์ได้แม้แต่ไม่มีบุคคลที่สามแต่ทะเลาะกันเองจนปวดใจก็ได้ทิ่มแทงใจกันเองก็ได้เช่นกันมีแนวโน้มที่จะเคยผ่านประสบการณ์การมีบุคคลที่สาม สี่ ห้าเข้ามาเกี่ยวข้องบางทีไม่ได้ตั้งใจให้เกิดแต่ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณทั้งคู่เออดึงดูดคนเข้ามาทำให้เกิดมือที่สาม สี่ ห้าดังกล่าวแล้วก็คุณกับเขาไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จในความรักสักเท่าไหร่ในอดีตเออต่างคนอาจจะเคยต่างเจ็บมาแล้วก็มีโอกาสมารู้จักกันแบบบังเอิญซึ่งมันไม่บังเอิญหรอกโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับตามความเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วเพียงแต่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กับใครเท่านั้นเองคุณและเขามาเจอกันอย่างไม่คาดฝันเออมีบางสิ่งบางอย่างชักนำมาคุณอาจจะมีจริตตรงกับเขาศีลเสมอกันหรือแม้แต่เคยอธิษฐานว่าขอให้เจอคนที่คู่ควรอะไรแบบนี้แล้วคุณกับเขาต่างเป็นคนที่คู่ควรซึ่งกันและกันดึงดูดกันเข้ามาก็ได้แม้แต่การนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแนวเดียวกันนับถือเทพองค์เดียวกันอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ดวงคุณและเขากำลังขึ้นมากเลยบอกเลยไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่การเงินการงานความรักชีวิตส่วนตัวช่วงนี้เป็นช่วงดวงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์บอกเลยคุณกองที่สาม กับคำถามนี้ถ้าคุณยังสงสัยว่าเขารักเราไหมเขารักคุณไหมเนี่ยนะบอกเลยว่าเขาว่าเขารักคุณเออไม่ต้องสงสัยอีกแล้วสี่ไม้เท้ามาขนาดนี้นะเป็นพลังงานของความยินดีเฉลิมฉลองบางท่านถึงขั้นแต่งงานเตรียมตัวแต่งงานได้เลยสี่ไม้เท้าเนี่ยเออนี่คือตามความหมายไพ่เลยนะผมอ่านตามความหมายไพ่เลยไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับไพ่มาอย่างนี้เราอ่านอย่างนี้สี่ไม้เท้าออกมาเตรียมเฮได้มีงานฉลองแน่นอนไม่ช้าก็เร็วเออ และ The World มากำกับอยู่เนี่ย สำเร็จแน่นอนสมหวังแน่นอน ความรักครั้งนี้ต่อให้คุณมองว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ ดูไม่มีทิศทางเลยหรือว่าเออมารู้จักกันแล้วก็จริงแต่ไม่ได้จีบกันหรือว่าไม่มีทีท่าว่าจะเข้ากันได้เออปรับตัวไม่ได้หรือมีเหตุการณ์อื่นๆเช่นยังคงมีมือที่สามมาคอยตอแยอยู่แม้ว่าคุณกับเขาจะไม่ยินดีแต่คนนอกยังอยากจะมาตอแยอยู่แม้แต่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องไม่เห็นด้วยเพื่อนกีดกันเพื่อนกันท่าแบบนี้ คนเรียกว่าคนแวดล้อมไม่เห็นด้วยอะไรก็แล้วแต่คุณทำใจให้สบายนะโลกทั้งใบจะเป็นของคุณสองคนเออความรักสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีญาติพี่น้องเยอะแค่ไหนมีเพื่อนเยอะแค่ไหนมันก็จบที่คุณสองคนเข้าบ้านปิดบ้านเข้าห้องปิดห้องแล้วมันก็เหลือแค่คุณสองคนนะครับอันนี้ให้ไว้เป็นข้อคิดครอบครัวเราต้องแคร์ใช่พ่อแม่เราสำคัญใช่เพื่อนเราบางคนก็สำคัญที่สนิทที่ดีๆกันเขาเป็นห่วงเราใช่แต่พอเข้าบ้านเข้าห้องแล้วมันก็เหลือคุณแค่สองคนนะครับฝากไว้ให้คิดเออ รับฟังคนอื่นบ้างเท่าที่จำเป็นแต่สุดท้ายก็ต้องตกลงกันเองสองคนอยู่ดีไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าอนาคตคุณทั้งคู่สดใสแน่นอนกับคำถามนี้ที่ว่าเขารักเราไหมเขารักคุณไหมบอกเลยว่าเขารักคุณมากและคุณก็รักเขามากคู่ของคุณเป็นคู่ที่น่ารักมากอีกคู่หนึ่งโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเพราะบางคู่ไม่ได้จีบกันบางคู่อาจจะคบกันแบบพี่น้องแบบเพื่อนเออแบบที่ปรึกษาหรือแบบคนรู้จักอะไรก็แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆจนต้องมาเกิดคำถามว่าเขารักเราหรือเปล่าเออแบบนี้บอกเลยว่ารักรักมาก มันเป็นความรักที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติไม่ต้องฝืนไม่ต้องมีโปรโมชั่นใดๆคุณและเขาต่างค่อยๆรักกันมากขึ้นทุกวันด้วยความใกล้ชิดหรือการคุยกันเป็นประจำอะไรก็แล้วแต่พลังงานไพ่มาขนาดนี้ถ้าไม่สมหวังกันก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วนะครับอยู่ที่บุญวาสนาส่วนตัวแล้วล่ะแล้วก็อย่างที่ว่าว่าดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับรับไว้พิจารณาถ้าตรงรับไว้ถ้าไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้หรือปิดไปก่อนพักไปก่อนแล้วอีกสักเดือนสองเดือนค่อยวนกลับมาดูใหม่ก็ได้เพราะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับโอเคครับ